สวัสดีครับ ผมนายธนพล ก่อแก้ว รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด เก้า วันนี้จะมาสรุปผลการทดลองเรื่อง การทดลองผลกระทบของแรงน้ำพุ่ง วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาผลของแรงกระแทกจากน้ำที่พุ่งออกจากหัวฉีด ต่อแผ่นเป้ารูปแบบต่างๆ สอง เพื่อเปรียบเทียบค่าทางทฤษฎีกับค่าที่ได้จากการทดลอง สาม เพื่อทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างความเร็ว อัตราการไหล และแรงกระแทก หลักการและทฤษฎี แรงกระแทกจากน้ำพุ่งสามารถคำนวณได้จากสมการการเปลี่ยนโมเมนตัมของของไหล แรงที่กระทำกับแผ่นเป้าจะขึ้นกับอัตราการไหลของมวลและความเร็วของน้ำที่ชนแผ่น รูปแบบของแผ่นเป้า เรียบ โค้ง กรวย มีผลต่อทิศทางการไหลหลังการชน ทำให้ค่าแรงแตกต่างกัน ความแตกต่างระหว่างค่าทางทฤษฎีกับค่าที่วัดได้จากการสูญเสียพลังงานและความไม่สมบูรณ์ของการชน อุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง เครื่องทดลอง Impulse Object พร้อมหัวฉีด สอง แผ่นเป้าสามแบบ เรียบ โค้ง กรวย สาม ถังน้ำและอุปกรณ์วัดปริมาตร สี่ นาฬิกาจับเวลา ห้า ตาชั่งสำหรับชั่งน้ำหนักถ่วง หก อุปกรณ์วัดแรงและความเร็วของน้ำ วิธีการทดลอง ติดตั้งแผ่นเป้าที่ต้องการทดสอบกับชุดทดลอง สอง ปรับการไหลของน้ำให้คงที่และบันทึกเวลาในการเก็บปริมาตรที่กำหนด สาม คำนวณอัตราการไหลของมวลและความเร็ว สี่ วัดแรงที่เกิดบนแผ่นเป้าจากน้ำหนักถ่วง ห้า ทำซ้ำสำหรับแผ่นเป้าอีกสองแบบ หก คำนวณและเปรียบเทียบกับค่าทางทฤษฎีพร้อมหาค่าร้อยละความแตกต่าง ผลการทดลอง <coughs> แบบแผ่นเป้าเรียบ ลักษณะทิศทางน้ำหลังชนไหลเฉียงออกไปด้านข้าง ค่าแรงโดยประมาณต่ำที่สุด เปอร์เซ็นต์ความต่างต่ำถึงกลาง แบบแผ่นเป้าโค้ง ลักษณะทิศทางน้ำหลังชนสะท้อนกลับมาก ค่าแรงโดยประมาณสูงกว่าเรียบ เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างกลาง แบบแผ่นเป้ากรวย ลักษณะทิศทางหลังชนกระจายรอบทิศทาง ค่าแรงโดยประมาณสูงใกล้โค้ง เปอร์เซ็นต์ความแตกต่างบางจุดสูงกว่าโค้ง วิเคราะห์ผล ความเร็วส่งผลโดยตรงต่อการต่อแรง <coughs> ตามสมการโมเมนตัม แผ่นโค้งให้แรงสูงเพราะน้ำเปลี่ยนทิศทางใกล้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แผ่นกรวยให้แรงศูนย์แต่เกิดขึ้นอยู่กับมุมกระจาย ถ้ามุมมากเกินไปแรงอาจลด ความคลาดเคลื่อนที่เกิดจาก หนึ่ง การสูญเสียพลังงานจากแรงเสียดทานและการกระเด็นของน้ำ สอง ความไม่คงที่ของน้ำ สาม การอ่านค่าจากเครื่องมือ ผลสอดคล้องกับทฤษฎีคือแรงมากขึ้นเมื่อทิศทางของน้ำมากขึ้น สรุปผล การเปลี่ยนรูปแบบแผ่นเป้ามีผลต่อแรงกระแทกของน้ำอย่างชัดเจน แผ่นโค้งให้แรงสูงที่สุด รองลงมาคือกรวย และต่ำสุดคือแบบเรียบ การทดลองช่วยให้เข้าใจหลักการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของของไหลและปัจจัยที่ทำให้ค่าจริงต่างจากค่าทฤษฎี ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ